สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมพันธุ์พลุแตกนะฮะแม่เห็นแต่งตัวแบบนี้นี่ไม่ได้มาเรียนนะครับ วันนี้มาถ่ายมิวสิกวิดีโอนะฮะหรือเรียกสั้นๆว่า เอ็ม วี เพลงนี้ฮะบทเพลงที่มีชื่อว่านิ่ง
แค่คุณส่งยิ้มผมก็มีแรงใจ อย่าเพิ่ง bye bye หรือเดินไปจากผม หยุดสักนิดอย่าเพิ่งคิดคืนคม ถ้าคุณฟังผม ผมขอขอบเตียงครับ ขอบตาครับ ขอบคุณครับ
นุ่นฮะน้องนางเอกของเรานะครับนี่สาวสวยนะฮะจากเวที Let Me In Thailand นะฮะน้องส้มครับ
รับบทเป็นนางเอกครั้งแรก <laughs> วันนี้ก็เล่นเป็นนักศึกษาค่ะ แล้วก็จะมีพี่พันธ์เข้ามาจีบค่ะ
อยู่คนเดียวแล้วมันฟุ้งซ่านมีเธออยู่ข้างๆแล้วมันฟุ้งฟริ้ง พูดไปทำไมทำนิ่ง พี่พูดจริงๆไม่ก่อกลิ้งนะขวัญตา
ก็อันนี้นภันครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
นี่พี่ดาวครับ วันนี้มาทำไมนะ
มาเป็นกามมาเทพครับ ช่วย
อ่าเป็นกามเทพพูดติดกันนะเป็นกามเทพ
ครับ
อ่าฮะกามเทพคือ
ก็คนเอาความรักมาให้
น่าโอ้โหสุดยอดสุดยอดเสียไม่เสียแรงที่เตรียมกันมานะครับ
ครับผม
แล้วสำเร็จไหมความรักครั้งนี้
ต้องรอติดตามดูในผลงานเพลงนิ่ง
นี่
ผมขอขอบเตียงครับ ขอบตาครับ ขอบคุณครับ ถูกแล้ว
อีกหนึ่งคนครับนี่น้องชายผมเลยนะฮะคนเรียบเรียงเพลงนี้เลยนะฮะบ๊อบบี้ครับ
สวัสดีครับผมบ๊อบบี้สามบาทห้าสิบครับ ก็วันนี้มาร่วมแจม เอ็ม วี กับพี่พันธ์มาตั้งแต่หกโมงเช้าครับ
ครับ
แล้วตอนนี้
เจ็ดโมงก็เสร็จแล้ว
เอ่อตอนนี้สี่ห้าโมงเย็นยังไม่เสร็จเลยครับ
ครับงานละเอียดครับผม
ครับ แล้วก็มาแป๊บเดียวเองพี่มามาแล้วก็ไปแป๊บเดียวเลย
ครับผม เห็นเยอะจืดครับเห็นแป๊บเดียวพอ
<laughs> มาทำไมก็ไม่รู้
แต่คนนี้คือคนที่ทำเสียง
แห่ครับ
นี่นะฮะ
คือเพลงจะดังไม่ดังน่ะเนื้ออื่นไม่รู้แต่เนื้อเนื้อแห้งของผมอะ
ครับผมนี่เลย
เด็ดสุดครับ
ถ้าคุณฟังผม ผมขอขอบเตียงครับ ขอบตาครับ ขอบคุณครับ ถูกแล้ว
ฝากไว้ด้วยนะฮะถ้าใครฟังผมผมขอขอบเตียงครับ
ห้า
ขอบตาครับ
แห่
ขอบคุณครับ
แห่
ถูกแล้ว
ทำไมฟังผม ผมขอแพ้ก่อนครับ มาก่อนครับ
ลืมนะครับ
ลาก่อนครับ
นิ่ง ไม่นิ่งแน่นอนครับ
อืม
แห่
อืม